พระสุปฏิปันโนสยาม เล่ม 2 โดยรักพงษ์ แซ่โซ ตอนที่ 14 ในตอนที่แล้วได้อ่านมาถึงพระธรรมเทศนาของท่านพุทธทาสภิกขุ ที่ เป็นหัวข้อว่า คู่มือมนุษย์ ซึ่งเป็นเนื้อหาธรรมะที่คุณปุ่นจงประเสริฐ ย่อความจากคำบรรยายหลักพระพุทธศาสนาเล่มหนึ่ง แห่งชุดตุลาการิกธรรมของท่านพุทธทาส ซึ่งคุณรักพงษ์ แซ่โซได้คัดย่อตัดตอนมาบางส่วน เราก็มาฟังต่อกันค่ะ ขั้นของการปฏิบัติศาสนา ไตรสิกขา บทนี้จะบรรยายถึงวิธีที่จะตัดอุปาทาน หลักพุทธศาสนาที่เกี่ยวกับกรณีนี้คือ ศีลสมาธิปัญญา เรียกว่าไตรสิกขา สิกขาขั้นแรกที่สุดเรียกว่าศีล หมายถึงการประพฤติดี ไม่ทำให้ผู้อื่นและตนเองเดือดร้อน จำแนกเป็นศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ศีล 227 หรืออื่นๆอีก อานิสงส์ของศีลที่สำคัญที่สุดคือ เป็นไปเพื่อให้เกิดสมาธิ อานิสงส์อย่างอื่นเช่นว่า ให้เป็นสุข หรือให้ไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์นั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงมุ่งหมายโดยตรง ท่านมุ่งหมายโดยตรงถึงข้อที่จะให้เป็นที่เจริญสมาธิ ส่งเสริมให้เกิดเป็นสมาธิได้ง่าย สมาธิสิกขา โดยมากท่านทั้งหลายย่อมจะได้ฟังมา ว่าสมาธิคือจิตที่ตั้งมั่นแน่วแน่ เป็นจิตที่สงบ แต่ลักษณะเพียงสองอย่าง ไม่ใช่ความหมายอันแท้จริงของสมาธิ สมาธิสิกขาคือการที่ เราสามารถควบคุมจิต หรือใช้จิตของเราให้ทำหน้าที่ของมัน ให้เป็นประโยชน์ถึงที่สุด คือไม่มีความคิดผิด ไม่เศร้าหมอง ไม่มีความฟุ้งซ่าน และอยู่ในสภาพที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของมัน การได้มาซึ่งสมาธินี้ เราต้องลงทุน อดทน ศึกษา อบรม และปฏิบัติ จนเรามีสมาธิ ตามสมควรที่จะมีได้ สิกขาขั้นที่3เรียกว่าปัญญา หมายถึงการฝึกฝนอบรมให้เกิดความเข้าใจ ให้เห็นแจ้งในสิ่งทั้งหลาย ตามที่เป็นจริง โดยสมบูรณ์ ความเห็นแจ้งคือการผ่านผจญสิ่งนั้นๆมาด้วยตนเอง หรือด้วยการมีจิตใจจดจ่อต่อเนื่องอยู่กับสิ่งนั้นๆ โดยอาศัยการเฝ้าเพ่งดูอย่างพินิจพิจารณา จนเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย ไม่หลงไหลในสิ่งนั้นๆ ด้วยน้ำใสใจจริง ไม่ใช่ด้วยการคิดเอาตามเหตุผล จิตที่ประกอบด้วยสมาธิในลักษณะที่พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ ก็จะเห็นสิ่งทั้งหลายตามที่เป็นจริง ปัญญากับสมาธินี้ จะต้องเกี่ยวข้องกันเสมอ ต้องมีสมาธิจึงจะมีปัญญา ต้องมีปัญญาจึงจะมีสมาธิ อานิสงส์ของปัญญาท่านเรียกว่า วิมุตติ หรือวิมุตติ หมายความว่าหลุดพ้นจากการเป็นทาสของสิ่งทั้งปวง ทั้งที่พอใจและไม่พอใจ พระพุทธเจ้าท่านวางหลักไว้ว่า คนเราบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ปัญญาในทางพุทธศาสนาก็คือ ปัญญาที่ถอนตนออกมาเสียจากสิ่งทั้งปวง โดยการทำลายอุปาทาน 4 ประการให้หมดสิ้น อะไรเป็นที่ตั้งของอุปาทาน ที่ตั้งของอุปาทานก็คือโลกนี้เอง พุทธศาสนาจำแนกโลกออกเป็นฝ่ายวัตถุเรียกว่ารูปธรรม ฝ่ายจิตใจเรียกว่านามธรรม แบ่งเป็น4ส่วน คือเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รวมกันเข้าก็ได้เป็น5ส่วน เรียกว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี่แหละ เป็นที่เกาะยึดของอุปาทานทั้งสี่ เวทนาคือความรู้สึกว่าสุข ทุกข์ หรือไม่สุข ไม่ทุกข์ เวทนานี้เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือได้ง่ายกว่าสิ่งใดๆ เพราะมันเป็นที่มุ่งหมายสูงสุดของสิ่งที่เราภาคเพียรทำกัน เราลงทุนด้วยกำลังทรัพย์ กำลังกาย กำลังใจทั้งหมด ก็เพื่อหวังสุขเวทนาอันเดียวนี้เท่านั้น ถ้ามีความรู้ความเข้าใจก็จะสามารถควบคุมมันได้ จนทำให้เรามีจิตใจสูง อยู่เหนือความรู้สึกชนิดนั้น สัญญาหรือที่เรียกว่า สมปฤดีนั่นเอง สัญญาไม่ใช่ตัวตน สัญญาเป็นเพียงความรู้สึก จำได้หมายรู้ ที่ยังคงดีอยู่ พอเกิดการไม่เป็นระเบียบในการปรุงแต่งเท่านั้น สิ่งที่เรียกว่าสัญญาก็จะใช้ไม่ได้ไปทันที พุทธศาสนาไม่ยอมรับว่าสัญญาเป็นตัวตน ก็เพราะเหตุนี้ เป็นเพียงผลของการปรุงแต่ง ตามธรรมชาติ ในคนคนหนึ่งเท่านั้น สังขารได้แก่ความนึกคิด เป็นความคิดดีก็ตามชั่วก็ตาม พุทธศาสนาปฏิเสธความคิด หรือตัวจิตที่คิด ว่าไม่ใช่ตัวตนเหมือนกัน เพราะอาการที่คิดขึ้นมาได้นั้น มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นผลของการปรุงของสิ่งหลายๆสิ่ง สำเร็จรูปเป็นความคิดขึ้นมา อยู่ในกลุ่มของส่วนประกอบต่างๆที่ประกอบกันเป็นคน โดยไม่ต้องมีตัวข้าพเจ้าที่เป็นตัวตน วิญญาณ ทำหน้าที่รู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเราเหมือนกัน เพราะเหตุว่าอวัยวะนั้นๆล้วนมีความสามารถ รับรู้ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอยู่ตลอดเวลา เมื่อตากับรูปถึงกันเข้า วิญญาณก็เกิดขึ้นเป็นสามฝ่ายด้วยกัน เรียกว่าจักษุวิญญาณ ตามชื่อของประสาทอันเป็นที่ตั้งของการสัมผัส ความรู้แจ้งที่เกิดขึ้นทำนองนี้เป็นไปเองตามธรรมชาติอย่างอัตโนมัติ โดยไม่ต้องมีตัวตนอะไร สรุปความว่า สิ่งทั้งปวงในโลกนี้ รวมอยู่ในคำว่าเบญจขันธ์ คนเราติดอะไรก็ติดเบญจขันธ์ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่ละส่วนเป็นมายาไร้ตัวตน แต่ก็มีอำนาจของเวทนา ล่อให้เกิดการยึดถือ จนคนทั่วไป อยากมีอยากเป็น อยากไม่ให้เป็น ซึ่งล้วนแต่ทำให้เกิดทุกข์ ไม่อย่างเปิดเผยก็อย่างเร้นลับ ทุกคนจะต้องอาศัยข้อปฏิบัติที่เรียกว่าไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา ถอนความหลงติดในเบญจขันธ์เสีย ให้สิ้นเชิง จึงจะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของขันธ์ทั้งห้า และก็จะไม่มีความทุกข์ เป็นผู้มีจิตใจอยู่เหนือสิ่งทั้งปวงตลอดชีวิต การทำให้รู้แจ้งตามวิธีธรรมชาติ สมาธิอาจจะมีได้ โดยทางธรรมชาติอย่างหนึ่ง และจากการปฏิบัติตามหลักวิชาโดยเฉพาะอีกอย่างหนึ่ง มีผลอย่างเดียวกันคือ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้ว ก็นำไปเพ่งพิจารณา หรือที่เรียกว่าวิปัสสนา แต่สมาธิที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มักจะพอเหมาะพอสมแก่กำลังของปัญญาที่จะใช้ทำการพิจารณา ส่วนสมาธิที่เกิดจากการฝึกตามหลักวิชาการนั้น มักจะมากเกินไป และยังเป็นเหตุให้หลงผิด พอใจเพียงแค่สมาธินั้นก็ได้ เพราะจิตเป็นสมาธิเต็มที่นั้น ย่อมเป็นความสุข ความสบายชนิดหนึ่ง ทำให้หลงติด หรือหลงคิดว่าเป็นมรรคเป็นผล ข้อความในพระไตรปิฎก เล่าถึงการบรรลุมรรคผลทุกชั้นตามวิธีธรรมชาติ ในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเอง โดยเฉพาะในกรณีแห่งการบรรลุอรหัตผล ของภิกษุปัญจวัคคีย์ หรือฤาษี 1,000 รูป ด้วยการนั่งฟังอนัตตลักขณสูตร และอาทิตตปริยายสูตรด้วยแล้ว จะยิ่งเห็นว่าไม่มีการพยายามตามหลักวิชาใดๆเลย แต่เป็นการเห็นแจ้งแทงตลอด ตามวิธีของธรรมชาติแท้ๆ สมาธิตามธรรมชาตินั้นย่อมเกิดขึ้นเอง ในระหว่างที่ทำความพยายามเพื่อจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆให้แจ่มแจ้ง และต้องมีอยู่มากในขณะที่มีความเห็นอันแจ่มแจ้งติดแนบแน่นอยู่ในตัวอย่างไม่แยกจากกันได้ ทั้งยังเป็นไปได้ตามธรรมชาติในทำนองเดียวกันกับตัวอย่างที่ว่า พอเราตั้งใจ คิดเลขลงไปเท่านั้น จิตก็เป็นสมาธิขึ้นมาเอง ฉะนั้นอย่าได้มองข้ามสมาธิที่เป็นไป ตามธรรมชาติ ทีนี้ก็มาถึง ความลับของธรรมชาติ เกี่ยวกับลำดับแห่งความรู้สึกภายในใจ จนกระทั่งเกิดการเห็นแจ่มแจ้ง ตามที่เป็นจริงต่อโลก หรือต่อขันธ์ห้า ลำดับแรกคือปีติปราโมทย์ หมายถึงความชุ่มชื่นใจอิ่มเอมใจในทางธรรม ทำให้เกิดความรำงับ หรือปัสสัทธิ จากความคิด จากสิ่งยั่วยวน จากความรู้สึกต่างๆ เมื่อมีความรำงับแล้ว ย่อมเกิดสมาธิ คือใจสงบนิ่ง อยู่ในสภาพที่คล่อง สะดวก เบาสบาย พร้อมที่จะไหวไปตามความต้องการ โดยเฉพาะเพื่อตัดกิเลส ไม่ใช่ทำจิตให้นิ่งเงียบตัวแข็งทื่อเป็นก้อนหิน ร่างกายต้องให้มีความรู้สึกอยู่อย่างปกติ แต่จิตสงบเป็นพิเศษ เหมาะที่จะใช้นึกคิดพิจารณา มีความผ่องใสที่สุด ที่เรียกว่ากัมมนีโย ไม่ใช่อยู่ในฌานสมาบัติ ขณะที่จิตเป็นสมาธิตามธรรมชาติ จะเกิดยถาภูตญาณทัศนะ หมายถึงการรู้เห็นสิ่งทั้งปวง อย่างถูกต้องตามที่เป็นจริง คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นว่าไม่มีอะไรที่น่าเอา ไม่มีอะไรที่น่าเป็น เมื่อเห็นจริงแล้ว ความเบื่อหน่าย หรือนิพพิทา ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดติดตามมา คือหน่ายต่อความที่ตนหลงเข้าไปยึด เอาสิ่งต่างๆ ด้วยความเข้าใจว่าน่าเอาน่าเป็นนั่นเอง ครั้นมีความเบื่อหน่ายแล้ว ย่อมจะมีความจาง หรือคลายออก วิราคะ เป็นระยะที่สำคัญที่สุด เพราะเมื่อมีการคลายออกจางออกแล้ว สิ่งที่เรียกว่า ความหลุดออกจากทุกข์ วิมุตติ จะต้องมีโดยแน่นอน เมื่อไม่ต้องเป็นทาสของโลก ก็จะมีอาการบริสุทธิ์ หรือวิสุทธิ หมายความว่าไม่เศร้าหมอง เมื่อมีความบริสุทธิ์แท้จริงอย่างนี้แล้ว ก็จะเกิดความสงบสันติ อันแท้จริงสืบไป แล้วก็นิพพาน คือดับ ไม่มีเชื้อเหลือสำหรับจะเกิดมาเป็นความทุกข์อีกต่อไป สรุปความว่า สมาธิและวิปัสสนาตามธรรมชาติที่ทำให้บุคคลบรรลุมรรคผลนั้น ต้องอาศัยการพิจารณาความจริง ในข้อที่ว่า ไม่มีอะไรที่น่าเอา ไม่มีอะไรที่น่าเป็น อยู่เป็นประจำวัน ต้องพยายามทำตนให้เป็นคนสะอาด มีอะไรเป็นที่พอใจตัว จนยกมือไหว้ตัวเองได้ มีปีติปราโมทย์ตามทางธรรมอยู่เสมอ พูดถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แล้ว นับเป็นของขวัญที่ธรรมชาติมีไว้สำหรับทุกคนโดยแท้จริง การทำให้รู้แจ้งตามหลักวิชา คราวนี้ถึงวิธีทำความเห็นแจ้งให้เกิดขึ้นตามหลักวิชา ไม่อยู่ในรูปของพุทธภาษิต เพราะเป็นสิ่งที่อาจารย์ยุคหลังๆจัดขึ้น ระเบียบปฏิบัติเพื่อทำให้เกิดความเห็นแจ้งนี้ เพิ่งเรียกกันในยุคอรรถกถา โดยชื่อว่าวิปัสสนาธุระ ให้เป็นคู่กันกับคันถธุระ ซึ่งเป็นเรื่องการเรียนตำราโดยตรง วิปัสสนาธุระเป็นการเรียนจากภายใน เมื่อตั้งปัญหาว่า อะไรเป็นที่ตั้งที่อาศัยของวิปัสสนา ก็ตอบว่าศีลกับสมาธิ เป็นที่ตั้งที่อาศัยของวิปัสสนา เพราะวิปัสสนาหมายถึงการรู้แจ้งเห็นจริง ซึ่งจะเกิดขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นมีจิตใจที่ปีติปราโมทย์ ไม่มีอะไรเป็นเครื่องเศร้าหมองใจ ข้อนี้ศีลช่วยได้ถึงที่สุด เมื่อมีศีลบริสุทธิ์ก็มีปีติปราโมทย์ ฉะนั้นจึงต้องมีศีลก่อน คำกล่าวนี้มีหลักที่อ้างอิงในพระบาลีโดยตรง ในบาลีมัชฌิมนิกายก็ได้มีการกล่าวถึงความบริสุทธิ์สะดวกของการปฏิบัติเป็นขั้นๆไปตามลำดับ จนครบ7อย่าง ถึงที่สุดก็คือการบรรลุมรรคผล ในขั้นแห่งความบริสุทธิ์7อย่างนั้น ท่านก็ยกเอาศีลเป็นข้อแรก เรียกว่าศีลวิสุทธิ คือความหมดจดแห่งความประพฤติ ศีลวิสุทธิก็ส่งให้เกิดจิตตวิสุทธิ คือความหมดจดแห่งจิต ความหมดจดแห่งจิตก็ส่งให้เกิดทิฏฐิวิสุทธิ คือความหมดจดแห่งความเห็น ความหมดจดแห่งทิฏฐิก็ส่งให้เกิดกังขาวิตรณวิสุทธิ คือความหมดจดแห่งความรู้ที่จะข้ามความสงสัยเสียได้ ต่อไปความหมดจดแห่งความรู้เป็นเครื่องข้ามความสงสัยก็ส่งให้เกิดมัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ คือความหมดจดแห่งความเห็นแจ้ง ว่าอะไรเป็นหนทาง อะไรไม่ใช่หนทาง ความหมดจดในความรู้ว่า อะไรเป็นทาง อะไรไม่ใช่ทางนี้ ก็ส่งให้เกิดปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ คือความหมดจดแห่งความรู้ความเห็นในตัวการปฏิบัตินั้นๆ ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินี้ ก็ส่งให้เกิดญาณทัศนวิสุทธิ ความหมดจดแห่งความรู้ความเห็นที่ถูกต้อง อันเป็นขั้นสุดท้าย คืออริยมรรคซึ่งเป็นคู่กันกับอริยผล ผลเป็นสิ่งที่เกิดจากมรรคเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น ฉะนั้นท่านจึงกล่าวไว้เพียงแต่อริยมรรค ในฐานะเป็นขั้นสุดท้ายของการปฏิบัติ ลำดับแห่งการหลุดพ้นจากโลก วิปัสสนาเป็นการปฏิบัติทางจิต เพื่อยกจิตให้สูงขึ้น ขนาดที่ความทุกข์ใจครอบงำไม่ได้ จิตอยู่เหนือวิสัยของชาวโลก ถึงฐานะอันใหม่เรียกว่าโลกุตตรภูมิ แบ่งเป็น4ชั้น และสิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างเป็น4ชั้น ก็คือกิเลสต่างๆที่พึงละให้ขาดไป กิเลสในหมวดนี้ท่านจำแนกเป็น10อย่าง เรียกว่าสังโยชน์ แปลว่าเครื่องผูกพันอย่างพร้อมพรั่ง ผูกพันคนหรือสัตว์ทั้งหลายให้ติดอยู่ในโลก สังโยชน์10นี้ประการแรกคือสักกายทิฏฐิ แปลว่าความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นของตน ความเข้าใจว่า กายพร้อมทั้งจิตนี้เป็นตัวตน สังโยชน์ข้อที่2เรียกว่าวิจิกิจฉา หมายถึงความสงสัย เป็นเหตุให้ลังเลไม่แน่ใจ ส่วนใหญ่ที่สุด ประสงค์เอาความสงสัย ในเรื่องการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ สังโยชน์ข้อที่3เรียกว่าศีลพัตตปรามาส แปลว่าการจับฉวยศีลและวัดผิดจากความมุ่งหมายที่ถูกต้อง การเชื่อพิธีไสยศาสตร์ แม้ในเรื่องของพระพุทธศาสนา ถ้าปฏิบัติไปด้วยความเข้าใจผิด ว่าจะเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ เกิดฤทธิ์อำนาจมาคุ้มครองเราได้ ก็เป็นศีลพัตตปรามาสทั้งสิ้น เมื่อบุคคลใด ละกิเลส3ประการนี้ได้ เรียกบุคคลนั้นว่าพระโสดาบัน คือผู้แรกถึงกระแสแห่งพระนิพพาน คือจะถึงนิพพานในอนาคตแน่ๆ จัดเป็นโลกุตตรภูมิอันดับแรก โลกุตตรภูมิอันดับที่สองนั้น ท่านละเครื่องผูกพัน3อย่างที่กล่าวหมดสิ้นไปแล้ว ยังสามารถทำโลภะโทสะโมหะบางส่วน ให้จางไปอีก จิตใจสูง มีความผูกพันอาลัยในกามภพน้อยที่สุด จะมาสู่โลกนี้เพียงครั้งเดียว จึงได้ชื่อว่าพระสกิทาคามี อันดับที่3เรียกว่าพระอนาคามี พระอริยบุคคลชั้นนี้ นอกจากละกิเลสชั้นต้นได้ อย่างพระสกิทาคามีแล้ว ยังละสังโยชน์ข้อที่4กามราคะ หรือการติดความพอใจในกาม ข้อที่5ปฏิฆะ ความรู้สึกโกรธ หรือความขัดเคืองใจได้อีกด้วย ส่วนกิเลสที่ยังเหลืออีก5อย่างข้างปลาย คือรูปราคะ ความพอใจในความสุข ที่เกิดจากรูปสมาบัติ อรูปราคะ หมายถึงความพอใจติดใจในความสุข ที่เกิดมาแต่อรูปสมาบัติ มานะ ความรู้สึกสำคัญตัวว่าเป็นนั่นเป็นนี่ เป็นชั้นเป็นเชิง ว่าเราเลวกว่าเขา เสมอเขา หรือสูงกว่าเขา อุทธัจจะ ความกระเพื่อม ความฟุ้ง ความไม่สงบนิ่ง อวิชชา ภาวะที่ปราศจากความรู้จริง ความรู้ถูกต้อง เมื่อเป็นพระอรหันต์จึงตัดกิเลส5อย่างข้างท้ายได้หมด เป็นพระอริยเจ้าชั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา บุคคลในโลกุตตรภูมิ เป็นผู้มีความทุกข์น้อยลงตามสัดส่วน จนกระทั่งไม่มีทุกข์เลย เมื่อมีการกระทำให้รู้แจ้ง ชนิดที่ถูกต้อง เหมือนสิ่งทั้งหลายตามที่เป็นจริง จนระงับความอยากทั้งปวงได้จริงๆแล้ว ก็จะเกิดผลเป็นโลกุตตรภูมิขึ้นมา ทำให้จิตใจของผู้นั้นอยู่เหนือวิสัยชาวโลก หลังจากนี้สิ่งต่างๆ ซึ่งเป็นที่ตั้งของความพอใจหรือไม่พอใจในโลก ก็ไม่สามารถจะครอบงำจิตใจ หรือมีอิทธิพลเหนือจิตของท่านได้อีกต่อไป เพราะท่านละกิเลสทุกชนิดได้หมดจดสิ้นเชิงวันนี้เวลาของรายการแบ่งปันเรื่องดีๆหมดลงแล้ว ดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ สวัสดีค่ะ